ส่วนไหนคือเสน่ห์ของคุณ
ถ้าคิดว่าตัวเองมีเสน่ห์ก็คือการยิ้มครับ
ส่วนไหนเหรอ คิดว่าตอนยิ้ม
เสน่ห์ตรงไหนเหรอ ถ้าเป็น physical
Physical คิดว่าน่าจะเป็นรอยยิ้มแล้วก็สายตา
ใช่ เป็นจุดเด่นเวลาแบบคนมองเงี้ย เราต้องสบตาแล้วก็ยิ้มให้เขา
เสน่ห์ของผมเหรอครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นรอยยิ้มนะครับ
เสน่ห์ของผมคืออะไรอะเหรอ เสน่ห์ของผมคือเสน่ห์จันทร์ครับ ที่บ้านขายขนมไทย แวะไปซื้อได้ที่ขนมบ้านฟิล์มนะครับ
เสน่ห์เหรอครับ คิดว่าเป็นที่สีผิวครับ ผิวขาวมากแบบว่าทุกคนทัก ทุกคนแบบว่าทุกคนชอบมากเลย มีแต่คนอิจฉาอะไรอย่างงี้ครับ
แล้วเสน่ห์ของคุณคืออะไร?